สวัสดีทุกคนนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมอยากจะมาแนะนำอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับที่จะทำให้ตัวละครเรามันเก่งขึ้นได้เว้ยทุกคนคือหลายๆคนที่เข้ามาเล่นเนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้นะครับแต่ว่าผมก็อยากจะบอกอะหรือใครที่รู้แล้วก็ฟังๆไปเถอะนะโอเคก็ก่อนอื่นเลยนะครับฝากเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe หน่อยนะทุกคนเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยแต่ถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนเนี่ยก็สามารถสมัคร Membership ได้นะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วทุกคนไปรับชมกันเลย ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับต้องฟังทางนี้เลยนะครับร้านนี้เลย Pay to Win Top Up นะครับราคาถูกปลอดภัยและเติมง่ายมากๆเพียงแค่ใช้ UID ของเราเท่านั้นนะทางร้านเนี่ยก็มีเกมให้เราเลือกเติมมากมายเลยนะครับเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยก็ลองมาเลือกกันตรงนี้ได้เลยนะใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องผมเนี่ยสามารถคลิกที่ลิงก์และก็กรอกโค้ด ONSZ ได้นะครับก็ใครที่กรอกให้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับทีนี้เรามาดูกันหน่อยนะครับว่าแพ็คเนี่ยมีอะไรให้เราเลือกเติมบ้างนี่เนี่ยครับแพ็คในเกมเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะครับอย่างสมมติว่าผมจะเติม RM Classic เนี่ยครับก็จะมีแพ็คให้เราเลือกสรรจุใจเลยนะอย่างสมมติว่าผมจะเติม3ล้านนะครับนี่ก็145นะทุกคนครับเราก็สามารถกรอกโค้ดนี้ได้เลยนะครับ ONSZ นะครับ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องผมไปในตัวเลยนะครับแล้วก็สามารถเติมได้เลยเพียงแค่ใช้ UID ของเราเท่านั้นครับแล้วก็กดซื้อทันทีนะครับทุกคนปุ๊บมันก็จะขึ้นยอดมาให้ครบแบบนี้เลยแล้วก็กดสั่งซื้อไปนะครับโอเคประมาณนี้นะครับใครที่อยากจะเติมเงินเนี่ยสามารถเติมได้เลยนะ เริ่มกันที่ตรงนี้ครับในส่วนของอุปกรณ์อาวุธชุดต่างๆนะครับก็จะมีตรงนี้ที่มันเขียนว่าปรับเทียบ หลายๆคนคงงงว่ามันปรับยังไงมันมีความสามารถอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าก็คือมันมีแน่นอนไว้ทุกคนก่อนอื่นเลยเราต้องมาเลือกของที่เราจะทำการปรับเทียบก่อนอย่างสมมุติว่าผมจะปรับตัวนี้ปรับกางเกงตัวนี้เนี่ยนะครับคือเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยมันอยู่ที่ 67% นะแต่ว่าผมอยากให้มันเป็น 100% เนี่ยผมจะทำยังไงใช่ไหมไม่ยากเว้ยทุกคนมันไม่ยากเลย ก็แค่เรากดปรับเทียบตรงนี้ครับปรับเทียบทั่วไป มันก็จะสุ่มให้เรานะครับสุ่มไปเรื่อยๆแบบนี้ ซึ่งโอกาสที่เราจะได้เปอร์เซ็นต์สูงๆเนี่ยมันก็มีแต่โอกาสที่จะได้ 100% เลยเนี่ยนะผมบอกเลยว่ามันน้อยมากๆครับ และมันมีโอกาสที่จะลดเปอร์เซ็นต์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงล่ะให้มันเต็ม 100% นะครับเรากดปรับเทียบไปเรื่อยๆครับจนกว่าเรานะครับจะได้เปอร์เซ็นต์ที่มันน่าพอใจอ่ะทุกคน คือแบบอย่างเงี้ย 61% มันก็ยังดูน้อยอันเนี้ย76นะโอเคถือว่าสูงนะครับถือว่าสูงแล้วทีนี้ สิ่งต่อไปที่เราจะทำก็คือการปรับเทียบขั้นสูงนั่นแหละนะครับ การปรับเทียบขั้นสูงเนี่ยมันแตกต่างจากปรับเทียบทั่วไปยังไงบ้าง ก็คือการปรับเทียบทั่วไปเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ว่ามันมีทั้งลดและเพิ่มนะครับ เปอร์เซ็นต์ของมันเนี่ย แต่ว่าถ้าเป็นการปรับเทียบขั้นสูงเนี่ย มันจะใช้ในส่วนของตัวนี้เนี่ยเข็มทิศสอบเทียบขั้นสูงเนี่ยเยอะมากๆครับ จนกว่าเราจะได้ 100% นะทุกคน คือมันได้ยากนิดนึง แต่จะทำให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าเวลาเราทำเนี่ยมันทำแบบไหนนะครับ ก็จะทำแบบนี้ อย่างสมมุติว่าผมปรับเทียบทั่วไปมาแล้วเนี่ยได้เปอร์เซ็นต์เท่านี้ และผมต้องการที่จะดันให้มันเป็น 100% ผมก็กดปรับเทียบไปแบบนี้ เห็นไหมทุกคน อันนี้เนี่ยบวก4แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเรากดอีกครั้งนึงเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันจะเป็นแบบนี้ไว้ทุกคน มันจะเด้งขึ้นไปเลยครับ โดยที่มันไม่ลดเลยนะ คือมันจะไม่มีลดอ่ะ มันจะเพิ่ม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 อย่างเดียว แต่มันจะเพิ่มทีละ status นะครับ เพิ่มเท่าไหร่ไม่รู้แหละ แต่เพิ่มทีละ status อ่ะ แบบนี้นะครับ กดอีกทีนึง มับ เห็นไหมอ่ะ 94% แล้วนะครับ ทุกคน นี่แหละคือข้อดีของเข็มทิศที่เป็นแบบตัวนี้ครับ เป็นตัวขั้นสูงอ่ะ แต่ถ้าเป็นทั่วไปเนี่ย อย่างอันนี้เนี่ยนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ เข็มทิศทดสอบนะครับ มันจะได้ทั่วๆไปอ่ะ ก็คือแบบสุ่มอ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับ เราควรที่จะปรับเทียบทั่วไปเนี่ยให้มันได้เปอร์เซ็นต์เยอะๆก่อน แล้วก็ค่อยมาปรับเทียบขั้นสูงเพื่อที่จะได้ประหยัดในส่วนของอันนี้อ่ะ อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันทำยังไงได้บ้างกับอันนี้ แล้วมันเพิ่มประสิทธิภาพทำให้ตัวละครเรามันเก่งขึ้นได้จากอะไรก็คือจากตรงนี้แหละ ค่า status ต่างๆนะครับ ถามว่า ทีนี้เนี่ย ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันได้แบบนี้ใช่ไหม แล้วจะไปหาพวกเข็มทิศเนี่ยได้จากไหนบ้างนะครับ ซึ่งผมรวบรวมมาให้แล้วไว้ทุกคนเอาไล่ไปก่อนแล้วกันนะ ไล่ไปทีละอย่างนะครับหนึ่งเลยนะครับ เรามาที่ตรงเช็คอินเลยทุกคน เช็คอินเนี่ยเราจะได้รับในส่วนของเข็มทิศด้วยเช่นกันนะครับ ล็อกอินในวัน 1 2 3 4เนี่ยนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงวันที่ 3 วันที่ 4 นะครับ ก็จะได้เหมือนกันตรงนี้ หรือว่าจะเป็นของขวัญจากกาชาอะไรพวกนี้เนี่ยก็ได้เช่นกันนะครับ เห็นไหมนี่อันนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นการอัปเกรดเสบียง การอัปเกรดเสบียงเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้เหมือนกัน แล้วก็ร้านค้าตรงนี้เนี่ยก็มีนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 นะครับก็คือ mall มาถึง item mall นะครับ item mall เนี่ยก็จะไปอยู่ใน item นะครับ ก็จะมีให้เราซื้อได้จากการเอาเพชรมาซื้อตรงนี้ นี่ได้ 10 ชิ้นนะครับ สัปดาห์ละ 3 ครั้งก็คือเท่ากับว่าเราซื้อได้ทั้งหมด 30 ชิ้นใน 1 สัปดาห์ แล้วก็จะมีรายวันนะครับ รายวันก็จะมีเป็นตัวนี้ครับเสบียงเข็มทิศทดสอบนะครับ เราจะได้ขั้นสูง 1 แล้วก็ทดสอบธรรมดาเนี่ย10นะครับ แล้วก็สิ่งจำเป็น dungeon อันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ ก็จะได้จากตรงนี้ด้วย แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนเนี่ยก็จะมีให้เราแลกด้วยนะครับ อยู่ในคะแนนต่อสู้ตรงนี้นี่เราก็สามารถมาแลกได้นะครับ แล้วก็พวกกองเรือมีไหม กองเรือก็มีเหมือนกันครับ แต่ว่าต้องปลดล็อกร้านอุปกรณ์หรือว่าอื่นๆก่อนนะครับ นี่แล้วก็แต้มคุณูปการนะครับ ก็จะมีให้เราแลกเหมือนกันไหมโอเค ก็จะมีประมาณนี้ครับ จบที่ตรงกองเรือเนี่ย แต่ว่าต้องทำก่อนนะ และต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของการท้าทายไว้ทุกคน การท้าทายเนี่ยเราก็จะได้รับ พวกเข็มทิศเหมือนกันนะครับ นี่อย่างสนามประลองตรงนี้เนี่ยครับ เราก็จะได้เข็มทิศขั้นสูงเหมือนกัน นะเนี่ยเราก็มาลงประลองเลย แล้วก็ถ้าเรามีเข็มทิศธรรมดาเยอะเนี่ย เราสามารถนำไป craft ได้นะ โดยไปที่โต๊ะ craft ตรงนี้ครับ นี่แล้วก็มา craft ในส่วนของเข็มทิศขั้นสูงอันใหญ่นะครับ แบบนี้ ได้เช่นกัน ซึ่งเราจะต้องใช้เข็มทิศทั่วไปเนี่ย หรือว่าธรรมดาเนี่ยครับ ใช้ทั้งหมด 25 อันเพื่อจะ craft เป็นตัวเข็มทิศทดสอบขั้นสูงนะครับเดี๋ยวผมจะ craft ให้ดู นี่แบบนี้นะครับ ได้แล้ว เห็นไหมเนี่ยทุกคนเราก็สามารถอัปเกรดตัวละครให้มันเก่งขึ้นได้ด้วยการทำแบบนี้นะพวก option การทำออฟพวกนี้เนี่ยมันเป็นข้อดีกับตัวละครเรามากๆนะเพราะว่า มันจะได้แบบว่าเก่งขึ้นนั่นเองนี่เห็นปะ ถ้าเราอัพไปตรงนี้อย่างอันนี้ 100% นะครับก็ได้มาเยอะมากอันนี้เดี๋ยวผมจะปรับเทียบขั้นสูงอีกทีนึง ปึ๊บขึ้นมาอีก1เป็น 95% แล้วทุกคนเห็นไหม นี่เราได้พลังป้องกันเพิ่มขึ้นมาพลังปัญญาอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเราทำครบมันก็จะยิ่งได้ของดีๆขึ้นนะครับ โอเคคลิปนี้หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับไม่มากก็น้อยแต่ว่ามันก็เป็นคลิปสั้นๆนะยังไงก็ฝากเพื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับใครที่ยังไม่รู้เนี่ยก็เอาไปทำกันได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปละ